ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา1 ปีครั้งที่2ผู้รับการประเมิน นางสาวจิรารักษ์บุญรันตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต2คติพจน์ ภูมิใจในสิ่งที่มี คิดพูดทำดีในสิ่งที่ควร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายทวีศักดิ์สุขใส มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 442 คน การรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตัวชี้วัดที่ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ผู้บริหารและคณะครู มีการประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยการกำหนดโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล การกรอกข้อมูลผลการเรียนในระบบ QInfo เพื่อทราบความก้าวหน้าของนักเรียน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศชั้นเรียน เอกสารปพ.5 เป็นปัจจุบัน การใช้เทคโนโลยี Zoom Meeting ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เช่นห้องสมุด ICT เฉลิมพระเกียรติ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ มีแบบทดสอบที่มีมาตรฐานตรงตามตัวชี้วัด มีการวัดประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนต่อผู้บริหาร โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะ ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง นำเสนอภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม การจัดทำบัญชีคำพื้นฐาน และแบบฝึกเสริมทักษะ ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อหรือนวัตกรรมการเรียนรู้ มีการวางแผนนิเทศติดตามรายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ผู้บริหารคณะครู ร่วมประชุมวางแผนดำเนินการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เป็นแม่แบบในการจัดทำโครงการ การจัดสรรงบประมาณ โดยคำนึงถึงภาระงานตามโครงการกลุ่มงานทั้ง 4 ฝ่าย ยึดหลักธรรมาภิบาล ถูกต้องโปร่งใส เพื่อประโยชน์สูงสุดของสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายงานที่ชัดเจน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ และตรวจสอบหลักฐานเอกสารทางบัญชี เอกสารหลักฐานทางการเงิน การจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุ มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จากหน่วยงานต้นสังกัด ภาคีเครือข่าย และชุมชน เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อสถานศึกษาและผู้เรียนสูงสุด ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารและคณะครู มีการประชุม PLC วางแผนการจัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนเข้ารับการอบรมพัฒนาทางวิชาชีพ คิดเป็น100%ส่งเสริมบุคลากรจัดทำ ID Plan เพื่อการพัฒนาตนเอง การจัดทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน เพื่อเลื่อนเงินเดือนและวิทยาฐานะ ผู้บริหารและคณะครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ด ระดับภาคประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีศรีท่าตูม โรงเรียนจัดกิจกรรมมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช 2564 กิจกรรมการสร้างขวัญกำลังใจ เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ ด้านการบริหารทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหารและคณะครูกำหนดโครงการให้สอดคล้องกับเป้าหมายสถานศึกษา เช่นโครงการประชาธิปไตยในสถานศึกษา โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โครงการต่อต้านทุจริต รวมทั้งส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้เรียน การบริหารงานธุรการโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพด้านการลงทะเบียนรับส่งหนังสือ การประสานรวบรวมกลั่นกรองเอกสาร เพื่อเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษาได้ทันต่อสถานการณ์ มีการวางแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์บริบทอาคารสถานที่ให้สวยงาม น่าอยู่น่าเรียน เป็นสนามสอบแก่หน่วยงานราชการอื่น การสนับสนุนให้ชุมชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี การประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การร่วมงานประเพณีแซนดนตาบูชาบรรพบุรุษ การร่วมพิธีวางพวงมาลาวันปิยมหาราช การร่วมพิธีถวายต้นกฐินพระราชทาน การร่วมพิธีฌาปนกิจ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารและคณะครู มีการประชุมวางแผนดำเนินการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการกำหนดเป้าหมาย เรียนรู้อย่างตั้งใจ มีเป้าหมายและปลอดภัย ผ่านกิจกรรมอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ การนิเทศภายใน 100% โรงเรียนมีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยผู้บริหารได้จัดทำรายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ท่าตูมโมเดล สู่โครงการ TSQP2 โดยกสศ. การนำกระบวนการ PDCA และหลักการมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหาร โดยใช้อักษร T Technical เทคนิคการสอน 6 ขั้นตอนของ OECD ซึ่งโรงเรียนได้คัดเลือกนวัตกรรมโครงงาน CIP Handbag DIY by TTS กระบวนการคัดแยกขยะในโรงเรียน เพื่อประกอบเป็นกระเป๋าแฮนด์เมดเพื่อเพิ่มมูลค่าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งทำให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแบบ Active Learning ส่งผลให้คุณครู นักเรียนมีความคิดต่อยอด ส่งผลงานประกวดเพื่อรับรางวัลอื่น ๆ มากมาย นโยบายด้านความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้จัดทำคู่มือมาตรการ แนวทางการเปิดภาคเรียน ทำแบบประเมิน 44 ข้อ ได้รับใบรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้รับอนุญาตจากสบคจังหวัดสุรินทร์ให้เปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ที่โรงเรียน ในวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 โดยดำเนินการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวดภายในสถานศึกษา พร้อมทั้งจัดทำวารสาร ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองผ่านทางไลน์ชั้นเรียน เพจโรงเรียนเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม ยึดหลักธรรมาภิบาล มีความถูกต้องโปร่งใส มีการประชุมวางแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการ การวางแผนพัฒนาหลักสูตร โดยเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ มีการกำกับติดตามตรวจสอบ และรายงานผลการปฏิบัติงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดทุกปี โรงเรียนมีโมเดลของสถานศึกษา เป็นหลักในการพัฒนาคือ ท่าตูมโมเดล ข้าพเจ้ายึดหลักการบริหารโดยใช้จิราลักษณ์โมเดล ที่สอดคล้องกับโมเดลของสถานศึกษาคือ ถูกต้องยุติธรรม ก้าวล้ำนวัตกรรม มีความรับผิดชอบ ประกอบความพยายาม มีความเป็นผู้นำ ทำความเข้าใจ ใช้การสื่อสาร ผ่านองค์ความรู้สู่ PDCA พัฒนาผู้เรียนโดยใช้โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน การเน้นฝึกอ่านเขียนคำศัพท์พื้นฐาน การสอนซ่อมเสริมทุกวัน ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนผลสัมฤทธิ์การประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 83.35 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้าน เฉลี่ยร้อยละ 7.53 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ 56.2 สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม ผ่านการประเมินภายนอกรอบ 4 ผลการประเมิน SAR ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง 3 มาตรฐานอยู่ในระดับดี โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัยปีพุทธศักราช 2562 โรงเรียนได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท.โอเบกอวอร์ด ปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ผู้บริหารและคณะครูได้รับรางวัลต่างๆมากมาย แสดงถึงความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ แสดงถึงศักยภาพในด้านการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาในการต่อยอดพัฒนาระบบการศึกษาไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่าน สวัสดีค่ะ